สวัสดีครับวันนี้นะครับโอมีโปรเจกต์ประมูลภาพวาดจากเรื่องคือเธอนะครับก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ในเพจ มาริโอ้เมาเร่อ นะครับรายได้ทั้งหมดก็ไปช่วยมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมนะครับอันนี้ exclusive มากๆครับเพราะว่ามีลายเซ็นของโอแล้วก็น้องญาญ่าด้วยนะครับก็ติดตามรายละเอียดได้ในเพจเลยนะครับ ต่อมาครับ
ลายเซ็นน่ารักมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอถือคู่กัน
มันมาจากตัว M นะครับ
ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณนะ
อุ้ย จะทำขาดนะ
น่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะก้าวกล้าสายขิม เรียกได้ว่าโมเมนต์นี้ หล่อมาริโอ้เมาเร่อเสิร์ฟผ่านอินสตาแกรมส่วนตัววันนี้ คู่นางเอกของเขาสายขิมในละครเรื่องคือเธอ มาชวนทุกคนไปร่วมทำบุญด้วยกัน ได้มีการอัพคลิป ชวนทำบุญและก็อัพภาพ และแปะแคปชั่นบอกว่าสำหรับใครที่ยังคิดถึงก้าวกล้าและสายขิม อยากให้มาร่วมประมูลกัน ถือว่าได้มีโอกาสทำบุญร่วมกันด้วย น้องๆยังต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะเลยนะครับ ติดตามรายละเอียดได้ในเฟซบุ๊กมาริโอ้เมาเร่อมาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณน้องย่าด้วยจ้า เรียกได้ว่าท่ามกลางแฟนๆ แห่คอมเมนต์กันสนั่น กรี๊ดสนั่น บางคนบอกคิดถึงคู่นี้มากเลยค่ะ กรี๊ดฟินเขาอยู่ด้วยกัน บอกกรี๊ดคิดถึงคู่นี้ที่สุดอีกเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ อย่าลืมไปร่วมทำบุญโครงการประมูลรูปภาพของก้าวกล้าสายขิมกันนะคะ ติดตามรายละเอียดได้ทางเพจ Facebook ของ มาริโอ้เมาเร่อ กันได้เลยค่ะ